วันนี้นะฮะผมจะมาให้สูตรวิธีการที่จะทำให้ผลไม้นะครับ รสชาติดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงองุ่นขนุนนะครับ รวมถึงแตงโมเมลอนนะครับ พืชตัวอย่างวันนี้ของเราก็จะเป็น เมลอนนะฮะตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นเมลอน ตอนนี้ยังไม่สุกใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าอ่อยหวานนะ ต้องให้เขาสะสมธาตุอาหารตัวนี้ไป แล้วก็ทำให้เขานะฮะรสชาติดีหวานแบบธรรมชาติ ถ้าใส่พวกขนุนเนี่ยขนุนก็จะอร่อยมากนะครับ รวมถึงมะเขือเทศนะครับ พวกพันธุ์ที่เขาทานสดนะครับนั่นนะสามารถนะครับนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลย และสรรพคุณตัวนี้นะฮะยังช่วยถ้าผสมนะครับพ่นนะครับ สามารถไล่แมลงได้ด้วย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะฮะไปไปเอาวัตถุดิบกันครับ
มันยอดมาก
ตอนนี้ไปเอามาหาแล้วนะครับ นั่นก็คือขี้เถ้าบ้านนั่นเอง หลายคนบอกโอ้ย พี่อยู่ในเมืองไม่มีเลยนะครับ ผมแนะนำนะ ให้ไปดีลขอกับร้าน ไก่นะครับ ปิ้งไก่ ปิ้งปลาปลาเผาไก่ย่างนะเขามีนะ เขาเนี่ยทิ้งอยู่แล้วนะครับ ก็ไปอุดหนุนเขาหน่อย แล้วก็ขอเขาไว้เขาเก็บไว้ให้แน่นอนนะครับ นี่
Okay.
นะฮะตัวนี้นะครับผมจะ ใช้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มกระแป๋งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็วิธีใช้ที่จะพ่นไล่แมลงในตัวนะครับ ตัวนี้ได้เลยครับ และวิธีทำนะครับ ให้เติมน้ำสะอาดนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับที่แรกเนี่ยเวลาที่เราเติมไปเนี่ย โดยธรรมชาติมันจะขุ่น เนี่ยตอนนี้ขุ่นมากนะฮะจะไม่สามารถใช้ได้นะคุณต้องรอให้ตกตะกอนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกครั้งครับ วิธีการให้นะฮะทีนี้ผมพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จริงๆอ่ะพักข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ ปุ๊บอย่างนี้นะครับหนึ่งขันปั๊บ ผมจะใส่รอบนึงประมาณสักสองลิตรนะครับ แบบนี้ส่วนตรงนี้นะครับก็เพิ่มน้ำลงไปได้แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ จนกว่าสีเขาจะเรียกว่าเริ่มจืดนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด ครั้งนะฮะก็เปลี่ยนเป็นขี้เถ้าชุดใหม่นะส่วนขี้เถ้าที่มันเป็นกากนะฮะกากเนี่ยสามารถนะฮะลดโรยรอบโคนต้นไม้ได้ เพราะว่ามันจะช่วยไล่แมลง เพราะว่าแมลงจะไม่ชอบกลิ่นที่เกิดจากการเผาไหม้ นะตัวนี้จะประมาณสองลิตรนะพอสองลิตรเสร็จ วันที่สิบห้าหลังเก็บเกี่ยวนะฮะผลผลิตเนี่ยหรือว่าจะเป็นพวกขนุนอะไรเงี้ยก็สามารถเทให้ได้เลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับผมเคยให้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ย หนึ่งต่อร้อยก็คือหนึ่งลิตรต่อน้ำ อ่าหนึ่งร้อยลิตร ทีนี้ก็ปรับเปลี่ยนนะครับลดออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือจะจะเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำเท่าเดิมนะฮะก็ลดลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แทนที่ด้วย น้ำขี้เถ้าสองลิตรนะครับส่วนวิธีการที่จะนำไปพ่นนะครับน้ำขี้เถ้าเนี่ยนะก็สามารถนำไปผสมน้ำพ่นไล่แมลงได้พวกเพลี้ยพวกอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ก็จะกรองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำยังไงต่อไปดูกันครับ แล้วให้น้ำนะครับที่เรากรองไว้อย่างดีเนี่ยใส่ลงไปนะฮะ แล้วก็เปิดน้ำให้เต็มนะครับก็จะเป็นน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับผมก็จะใส่ประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนี่แหละนะฮะแล้วก็จะเปิดนะครับระบบน้ำเนี่ยให้ไหลไปนำ ไปนำไปนำระบบน้ำไปตามระบบน้ำนั่นแหละฮะก็จะเป็นการที่เรียกว่าอ่อยหวานก่อนนะแล้วพอสิบวันปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนสูตรเป็นน้ำหมักปลาทะเลเนี่ย ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วตัวนั้นก็ใส่เท่าเดิมนะครับน้ำขี้เถ้าประมาณสองลิตรทุกๆวันเลยนะหลังจากนี้แล้วสุดท้าย อ่าประมาณเจ็ดวันก่อนเก็บเกี่ยวนะครับน้ำหมักปลาทะเลไม่ต้องให้เลยนะเพราะว่าเขาได้นะได้สะสมธาตุอาหารแล้วไม่ว่าจะเป็นจากปลาทะเลแล้วก็สับปะรดนะสับปะรดก็ช่วยทำให้หวานเหมือนกันหรือใครอยากเพิ่มเติมให้หวานมากกว่านี้ก็จะเป็นน้ำหมัก สับปะรดนะครับสามารถใส่ได้แต่ผมว่าไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่า ในสูตรของเราเนี่ยน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยก็จะมีปลานะครับหนึ่งส่วนนะครับอย่างเช่นปลาสามสิบกิโล สับปะรดบดละเอียดแช่แข็งสามสิบกิโลนะครับแล้วก็มีจักรมีกากน้ำตาลนะแล้วก็มีรำละเอียดเนี่ยซึ่งมันจะมีส่วนผสมของสับปะรดอยู่แล้วนะก็จะช่วยให้รสชาติดีอีกเจ็ดวันก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยก็คือจะไม่ให้น้ำหมักปลาทะเลเลย นะก็จะปล่อยยาวเลยครับทีนี้ก็จะมีแค่น้ำขี้เถ้าทุกวันหลังจากนี้สองลิตรนะครับโดยประมาณต่อวันครับ ก็จะทำให้รสชาติหวานนะครับตามเรียกว่าธรรมชาติเลยแล้วก็ไม่มีสารพิษตกค้างนะครับไม่เป็นอันตรายต่อ คนใช้และคนรับประทานนะ ผลนี้น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะครับไม่อยากจับเดี๋ยวขาดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ข้อมูลดีๆนะครับให้ทุกคนได้ไปทำให้รสชาติของผลไม้ที่บ้านคุณนะครับอร่อยเลิศนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Okay.
แอทฟิชเฮดเก้าเก้า